มาพบกับรายการแถวบ้านRAMA 2นะ อันนี้ก็จะมาเปิดตัว นักมวยของผมนะแต่อันนี้จะมาเปิดตัวทางช่องนี้ก่อน แถวบ้านRAMA 2ก็จะมาฝากน้องๆ คนหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็เป็นน้องแถวบ้านผมก็ไม่ได้เจอกันมานานมาก ก็เพิ่งมาเจอกัน นี่ก็มาเพิ่งมาเจอกันในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา
3 เดือน
เพราะก็เพิ่งอันนี้ก็เพิ่งปล่อยมาได้ประมาณ
5 เดือน6 เดือน
5 เดือน อันนี้ก็ปล่อยมา5 เดือนนะ แต่ผมก็ปล่อยมา3 ปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้เจอเลยเพิ่งปล่อยมา ก็วนเวียนแถวบ้านเนี่ยแหละ เจอกันอยู่บ่อยประจำก็ จะมาฝากตัวทำรายการกับผม ก็เดี๋ยวจะมาทำรายการด้วยกัน แล้วตอนนี้ทำ อาชีพอะไร
ได้รับสักลายอยู่
รับสักลายนะ
รับสักลายอยู่
รับสักลายเป็นแบบไหน คือว่ามีหน้าร้านไหม
ไม่มีครับก็คือว่าฝากเบอร์โทรเอาเบอร์โทรให้เบอร์โทรไว้ฝากเบอร์โทรไว้
อ๋อ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวจบ จากการคุยเสร็จอะไรเสร็จ ผมก็จะ มี TikTok ไม่ใช่ TikTok เป็น YouTube จะฝากทิ้งเบอร์โทรไว้ ใครสนใจที่จะสักลายแถวพระราม2นะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ไม่มีหน้าร้านนะ ก็คือจะเป็นบ้านแล้วรับสักลาย ก็เดี๋ยวโทรมาแล้วก็นัดคิวกันไป
ครับ
อ่ะ แล้ว ตอนนี้รายได้ประมาณเท่าไหร่
รายได้ก็อยู่ประมาณ1,000 1,500พี่
อ๋อ ก็คืองานเหมามาก็คือวันหนึ่งก็ประมาณ1,000 1,500นะ
ครับพี่
ก็มีเวลาที่จะสักรับสักใช่ไหม
มีครับมีครับ
มีที่อุปกรณ์พร้อม
มีที่อุปกรณ์พร้อมครับ
อ่ะ รู้เรื่อง ใครสนใจก็เดี๋ยว ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ ก็ รับ มันจะเป็นสักแนวไหนได้บ้าง
ก็คือทุกแนวครับงานแก้งาน
งานแก้ได้อะไรได้นะ
แก้ได้ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้ภาพอะไร
เออ ก็มีงานแก้ด้วยมีงานไอ้นี่ด้วย
งานแก้
แล้วมีภาพ แปะไหม
ครับ
หรือว่าใช้มือเขียน หรือว่า
มีกระดาษลอกลายแปะมีผ้าที่ชูแปะครับ
อ๋อ มีกระดาษลอกลายนะ ใครชอบลายไหนก็เดี๋ยวมาดูกัน มาไอ้นี่กัน เพราะ รับสักอยู่แถวบ้าน แล้วก็มีคนเขาขอแผลบู๊มา แผลบู๊เอกหน้าลายว่ามีอะไรบ้าง
แต่ผมว่ามีการเล่น
เล่นที่ไหนครับ
แผลเล่นพิเศษทนครับ
พิเศษทน
เล่นเสียไม่จ่าย ไม่จ่าย
เล่นเสียไม่จ่าย
ก็
เล่นอะไร เล่นอะไร
คือการพนันทุกอย่างครับอะไรที่เราอยากเล่นเราก็เล่น
เล่นทุกอย่าง
อะไรที่เราเล่นเป็นเราก็เล่นอะไรเล่นไม่เป็นเราก็ไม่เล่น
แล้วเอาตัวรอดมาได้ยังไงกับแผลเล่น
ก็คือ ก็แรก ก็แรกเขาอยากได้ก็ ให้เข้ามาครับ
เข้ามาใช่ไหมก็พูดตามภาษาคุกเลยถ้าเกิด
เข้ามา ก็พูดตามภาษาคุกอยากได้ก็
มึงสดจริงก็เข้ามาเอาแล้วกันอะไรทำนองนี้นะ
เข้ามาเอา ครับ
แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาตามเรื่องเรา
ไม่มีอะไรเข้ามาตามเรื่อง
รู้เรื่องครับ ข้างนอกพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ ข้างนอกพูดอย่างนี้โดนเลยนะครับ เพราะข้างในก็จะเป็นแล้วแต่ระบบคุกแต่ละที่ฮะ
ข้างใน
ถ้าเกิด แต่ละคนถ้าเกิดคนเรามันอยู่ในคุกแล้วมันแบบว่ามีชื่อมีอะไรแล้วพูดไปทำนองนี้ก็คือว่าฟรีไปเพราะผมก็เป็นเหมือนกันตอนผมติดวัยหนุ่มก็
ใช่ใช่
ผมก็บอกอย่างนี้เหมือนกันบอกว่า ผมก็ไม่มีจ่ายเล่นไป ก็ผมก็บอกถ้าเกิดอยากได้มันก็เข้ามาเอาแล้วกันผมก็ถือเหล็กรอเลยแต่ก็ ไม่มีอะไร ก็จบมาได้โดยตัวเองหมดทุกแผล ตอนนี้ก็ หันหลังไปแล้วกับยาเสพติดก็อยากจะถามว่าการที่ อยากจะฝากให้เพื่อให้น้องฝากถึง พวกน้องๆที่กำลังเดินแรงอยู่แล้วก็อยากให้คิดได้เพราะพวกพี่อ่ะอย่างพวกพี่อ่ะเคยติดมาแล้วติดมาจนแบบว่าไม่ไหวแล้วก็อยากจะให้ฝากวิธีทางให้น้องๆฟังว่า จะเป็นยังไงบ้าง
อยากฝากพวกน้องๆครับว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ดีครับอะไรที่
เลิกได้ก็เลิกนะ
เลิกเลิกอะไรที่เลิกได้เลิกครับ
ใช่เพราะการติดคุกมันไม่ได้เรื่องเท่นะ
การติดคุกมันไม่ดีครับมัน
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกมึงเท่จริงแต่เข้าไปข้างในมึงอาจจะเป็นหมาก็ได้นะใครจะไปรู้นะ
ใช่พี่
อันนี้จะเป็น signature ของผมนะ signature ของผมก็คือจะเป็นนักมวยของผมที่ผมคัดมาแล้ว2คนก็คืออันนี้จะเป็นรุ่นน้องอันนั้นจะเป็นเพื่อนที่เจอที่วัยหนุ่มก็ อาจจะมีเขม่นกันนิดหน่อยก็เลยแบบว่า ขอลงนวมกันแต่การขอลงนวมกันก็ไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากอันนี้จะเป็นลงนวมกันแบบว่า สนุกสนุกก็เดี๋ยวจะมีการลงนวมแบบสนุกสนุกให้ดูว่าเป็นยังไงระหว่างเอกหน้าลายกับเป๋หน้าลาย ต่อจากคลิปเมื่อวานนะอันนี้ก็จะเป็น เอกหน้าลาย ที่เห็นกันก็อันนี้ก็ผมวัดตัวมาก็อาจจะเป็นเอกเป็นต่ออยู่เอกตัวใหญ่กว่าแต่เป๋ก็ใจสู้เหมือนกัน ก็ได้อยู่คู่นี้ก็ถือว่าได้อยู่สนุกแน่อ่ะตั้งกลับมา มานี่ อันนี้คือคู่ชกของเป๋หน้าลายกับเอกหน้าลายจะเจอกันวันอาทิตย์